มันลอยนะ ไอ้ชาทองได้ตวยมันน่ะ ไม่เซ็งนะ ไอ้นี่บัดตวยมันก็ปิ๊กมาเนี่ย เออ หาโลนฮะนะ ไปปู้นละ เนี่ย ก่ำลังถ่ายเนี่ย ก่ำลังถ่ายเนี่ย เออ มันน้อยนะ 2 โลป๋ายแล้วก็ 2 โล 2 โลป๋ายก่ะ เนี่ย หันก่อ หันก่อ เนี่ย ลูกตี๋นแน่ก็ดีเนี่ย เนี่ย ฮี้จะโลดละ เนี่ย เนี่ย ถ้ามันแข็งแรงนี่ตบดีเด้อ เนี่ย โอ้ ไอ้สะทองโล่นแล้ว ไปแล้ว วินวิน ไปปู้น เอา ไอ้นี่ตวยไป ไอ้สะทองโล่นละ เอ้ย น่ะ อันนั้นโล่น